น้ำตาไหลตั้งแต่ดูคลิปเขาขายพวงมาลัยมีแต่คนบอกว่าเขาเป็นพวกเด็กเลี้ยงแกะ ฉันเคยบอกแบงค์ตลอดว่าแบงค์ไม่จำเป็นต้องยอมใครขนาดนั้นนะลูกเราไม่ได้เกิดมาลองมือลองตีนใคร อยากถามว่า นักหนาหรอ โอ้โหนักเลง ด่าอะไรก็ได้ที่มันต่ำที่มันเหมาะที่มันสมควรกับพวกมึงทุกตัวเลย อย่าเพิ่งรีบตายการมีชีวิตอยู่แบบทุกข์ทรมานนั่นแหละเหมาะสมกับคนพวกนี้ด่ามันไอ้ปัญญาอ่อนไอ้ออทิสติกแล้วก็ไปทำร้ายเขา เอาเงินไปแลกแล้วมึงไม่ดูมุมกลับว่าที่มันยอมพวกมึงอ่ะเพราะมันเอาเงินไปเลี้ยงยายเพราะชีวิตมันมียายคนเดียว ถ้าฉันเป็นยายฉันก็จะไปอยู่กับแบงค์แหละ คือฉันเข้าใจยายจะมีใครมาดูแลอย่างดีแต่มันกินอะไรไม่ลงหรอกจะอะไรทดแทนชดเชยความเสียหายนี้มันไม่ทันแล้วคุณ คนปกติเรียนจบปริญญายังเลี้ยงดูยายเลี้ยงดูพ่อแม่ไม่ได้เลยไอ้นี่เด็กปัญญาอ่อนนี่ไม่ได้เรียนหนังสืออะพวกมึงไปทำกับมันได้ยังไง
ค่ะถามเรื่องน้องแบงค์เลสเตอร์หน่อยเห็นเราโพสต์ถึงน้อง
ก็เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเจ้ามาจากเจ้าตีน้อยเลยลูกชายเขาก็เริ่มไลฟ์สดจะเป็น VJ ใน TikTok ในหลายแอปใน IG เขาก็เป็นแฟนคลับพี่แบงค์แล้วแบงค์ตอนนั้นแบงค์มีเรื่องโดนว่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเข้าดูแบงค์อ่ะขายพวงมาลัยเราดูความสามารถของเขาเลยคือจะหาทางที่เพราะแบงค์อยู่สายไหม แล้วตอนนั้นเอาเจ้าตีน้อยไปเรียนโรงเรียนยีราฟของเก่งทัชยาที่สายไหมใกล้ๆบ้านแม่บ้านแม่อยู่ตรงลำลูกกาเมื่อก่อนน่ะอยู่นิมิตใหม่ใกล้ๆกันก็เลยอ่ะเจ้าตีน้อยแฟนคลับแล้วเขาเข้าไลฟ์กันตอนกลางคืน PK เขาก็อยากเจอแม่เราดูคลิปเขา step เต้นเขาเทพ เขาฟังจาก inner เราจะดูเพราะเราสายเต้น แล้วทีนี้ก็ให้โอกาสเพราะลูกชายก็อยากเจอเขา เราก็อ่ะให้มาบ้านได้เพราะบ้านใกล้กันที่นิมิตใหม่เนาะ แล้ว
ได้สัมผัสเขาแล้วเป็นยังไงบ้างแม่
เขาก็เป็นเด็กธรรมดาที่คือเขาเป็นเด็กพิเศษเป็นเด็กออทิสติกตั้งแต่เด็กแล้วเขาเป็นเด็กที่อยู่กับยายซึ่งยายเขา ยายเขาเป็นผู้หญิงที่เข้าใจชีวิต และในความที่เขาเกิดมาอยู่ในสภาพยากจนมาตลอดชีวิตเขาก็เลยชินไงแล้วเขาเป็นเด็กพิเศษ ไม่มีใครไม่แกล้งเด็กพิเศษในโรงเรียน เขาโดนเป็นแบบเขายอมที่จะโดนทำร้ายโดนแกล้งโดนอะไรเพื่อที่จะมีข้าวกินเพราะว่ายายก็ร้อยพวงมาลัยเขาเดินขาย20 บาทเขาเต้น ฉันน้ำตาไหลตั้งแต่ดูคลิปเขาขายพวงมาลัย แล้วตอนนั้นมีแต่คนบอกว่าเขาเป็นพวกเด็กเลี้ยงแกะไปเมาเรื่องไม่จริงแต่ไม่ใช่ค่ะมันเป็นอาการที่ ถ้าฟังเขาดีๆมันเป็นความฝันที่เขาอยากเล่นหนังดังนะเขาอยากนู่นนี่แต่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าฉัน เนี่ยอยู่กับ คือเราเจอจิตเวชเจอเด็กพิเศษเพราะเราเห็นผีแล้วเราก็ศึกษาเรื่องทางจิตวิทยาเนื่องจากเรานึกว่าเราเป็นบ้า เราก็เล่นอยู่คนเดียวเราโดนเก็บไว้อะไรเนี้ยคือแม่เห็นผีเห็นอะไรเราก็เลยเข้าใจว่าที่เขาพูดน่ะเขาไม่ได้โกหกแต่เขาอยากแต่การเรียบเรียงคำพูดของเด็กพิเศษ แต่เขาพิเศษเรื่องฟังดนตรีเรื่องการเต้นเขาออกมา inner เลย ฉันน้ำตาไหลตั้งแต่แรก
ค่ะตอนที่รู้ข่าวว่าน้องแบงค์เสียชีวิตค่ะตอนนั้นแม่รู้สึกยังไงบ้าง
คือกินอะไรไม่ได้เลยฉันร้องไห้ยังไม่หยุดเลยคือไม่ได้ร้องไห้ว่า จะไปเสียดายเสียใจหรือว่าอะไรนะ แต่ฉันรู้สึกว่าฉันเพิ่งมารู้จักเจ้าแบงค์แล้วให้มาบ้านตั้งหลายครั้งแล้วเวลาเขาขออยากเจอแม่ในไลฟ์ลูกชายฉันก็เข้าไปคุยกับเขาแล้ว ฉันเห็นวิธีการไลฟ์วิธีการพูดมุมมองชีวิต จะบอกแบงค์เลยฉันเคยบอกแบงค์ตลอดว่าแบงค์ไม่จำเป็นต้องยอมใครขนาดนั้นนะลูกเราไม่ได้เกิดมาลองมือลองตีนใครฉันเคยบอกแบงค์ด้วย เพราะว่าเขาเล่นแค่ด่าประจานตบหัวกันอะไรอย่างเงี้ยในกลุ่มอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยชอบเราไม่ชอบอยู่แล้วใครมาชวนทำคอนเทนต์ด่าเราก็ไม่ยุ่งอยู่แล้วเราก็ไม่เล่นด้วย เราเคยบอกแบงค์เพราะเราเข้าใจ ในสภาพชีวิตของเจ้าแบงค์เขามียายคนเดียวไง แบงค์มียายคนเดียวแล้วแบงค์ก็จะบอกแล้วเราเข้าใจนะขายพวงมาลัยพวงละ20แล้วฟังคำพูดเขาสินี่ลูกชายยังร้องแรปที่เจ้าแบงค์เขาแรปได้เลยว่าเขายอมที่จะโดนทำร้าย แล้ววันนั้นฉันก็เข้าใจอีก พอดีแบงค์ต้องกลับมา จากจันทร์พร้อมเงิน60,000ให้ยายนะแล้วแบงค์ต้องพายายไปเที่ยวปีใหม่เนี่ยคือไม่ว่าเขาจะปัญญาอ่อนหรืออะไร แต่เขากับยายสองคน อยู่กันอย่างมีความสุขนะ
แม่คะพอได้เห็นคลิปต่างๆที่แบงค์ถูกกลั่นแกล้งแล้วแม่รู้สึกโกรธไหมคะ
ความโกรธไม่มันยังไม่ถึงกับโกรธมันรู้สึกว่า อันเนี้ยพ่อแม่เป็นคนไหว้พระสวดมนต์ทุกวัน มันเป็นกะลียุคจริง มันมีเรื่องหาเหวอะไรที่มันช็อกอะ คนเรามันทำกับคนเด็กคนหนึ่งที่มันเป็น ด่ามันไอ้ปัญญาอ่อนไอ้ออทิสติก แล้วก็ไปทำร้ายเขา เอาเงินไปแลก แล้วมึงไม่ดูมุมกลับว่าที่มันยอมพวกมึงอะเพราะมันเอาเงินไปเลี้ยงยาย และชีวิตมันมียายคนเดียว ถ้าฉันเป็นยายฉันก็จะไปอยู่กับแบงค์แหละ
อืม
คือฉันเข้าใจยาย
ค่ะ
ฉันอยู่ไม่ได้หรอกถึงจะมีใครมาดูแลอย่างดี แต่มันกินอะไรไม่ลงหรอก เพราะว่ายายก็มีแบงค์คนเดียว แบงค์ก็มียายไง จะอะไรทดแทนชดเชยความเสียหายนี้มันไม่ทันแล้วคุณ
แม่อึ้งไหมคะว่าแบบมีการทำคอนเทนต์แบบจ้างกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ย
ขอโทษนะคะ
กินเหล้าแบบกินเหล้า
แบบ
หมดแบน
อมขี้หมาอะไร
แบบขอโทษนะ ไม่อยากพูดแบบภาษาคนเลยอยากถามว่า เดี๋ยวลูกมึงโดนมึงไม่กลัวหรอ แล้วมือไอ้พวกโอ้โหนักเลง เดี๋ยวฉันอยากด่าพวกมันน่ะแบบด่าอะไรก็ได้ที่มันต่ำที่มันเหมาะที่มันสมควรกับพวกมึงทุกตัวเลย
ตอนนี้เขาโดนจับแล้วแม่รู้สึกยังไงบ้าง
อย่าเพิ่งรีบตาย เพราะว่าการ คือฉันไม่เคยแช่งให้ใครตายนะฉันยังแช่งทุก15 ค่ำพระจันทร์เต็มดวงอยู่ อย่าเพิ่งรีบตาย ให้จำทุกขังทุกตีนทุกหมัด แล้วมีการ ทารุณกรรมทางเพศกันด้วยหรอของมึงแข่งกันได้ยังไงมึงเล่นแล้วหัวเราะกันได้ยังไงสกปรกโสโครก อันนี้ แยกอยู่จากสังคมเถอะค่ะ จริง แยกพวกเขาไปแต่อย่าเพิ่งรีบตาย
ต้องใช้กรรมเนาะ
การมีชีวิตอยู่แบบทุกข์ทรมานนั่นแหละเหมาะสมกับคนพวกนี้ จะสำนึกหรือไม่สำนึก แต่อย่าอยู่แบบคนปกติแต่อย่าให้พวกมันตายไวเท่านั้นเลย แล้ว ชีวิตเด็ก ที่เขาบอกว่าสมองพิการ แต่เขามีหัวใจที่เป็นคนเต็มที่ เป็นลูกคนอื่นอีเด็กปกติถ้ายายเดินไม่ได้อย่างนี้ไม่มีใครห่วงยายหรอกคุณ คือจะทดแทนที่ยายยายก็ไม่อยู่ให้ทดแทนนานหรอกมึงว่าคนแก่ ขนาดยายแบงค์อะ กูนี่จะกินข้าวไม่ได้2 วันแล้วเมื่อวานไปทำงาน ดูข่าวแล้วมึงทำกันได้ยังไง จับพวกมันแยกออกจากสังคมข้อหาอะไรก็ได้ แต่อย่าให้พวกมันรีบตายให้มันอยู่อย่างทรมานตอนนี้มึงกระทืบทุกตีนที่มึงลงที่หัวน้องมันน่ะ อย่ามาบอกว่ารักมัน ถ้าความรักอย่างนี้มึงไปรักลูกหลานมึงแบบที่มึงรักไอ้แบงค์ให้ได้นะ
ถือว่าโชคดีไหมแม่ที่ลูกเราไม่ได้ไปกับเขา
เกือบไปแล้วลูกเราเถียงเราด้วย ในความที่มันคิดว่ามันก็เด็กผู้ชาย
ค่ะ
ไม่นึกว่ามีไอ้รุ่นพี่ เอาไปเปิดโรงแรมไปขึงเรื่องพวกนี้อีกกระทืบกันยังว่าหนักแล้วนะแต่นี่จับน้องไปแก้ผ้าแล้วมึงลุมโทรมกันขนาดนั้นเลยหรอ
ก็คือเขาชวนแบบนี้เลยเหรอแม่
ทำไมมันสกปรกอย่างนี้ล่ะ ก็มันส่งคลิปมาให้ลูกชายดูเนี่ยต้องดูด้วยคือเด็กออทิสติกอะไรสมองเขาเป็นเด็กไงก็เหมือนเอาเด็ก10 ขวบ12 ขวบมานั่งกินเหล้ายังไงก็ไม่รอด ไม่รอดแล้วลูกหลานมึงจะอยู่ยังไงก่อน มาขอโทษก็ไม่หายรู้เท่าไม่ถึงการหาอะไร โอ้ ตายแล้ว อันเนี้ย คือยังไงแม่ก็ยังสวดมนต์ทำบุญอธิษฐานทุกคืน ก็แม่เชื่อในดวงจิตของแบงค์เขาเกิดมาเท่านี้แต่แม่ก็รู้สึกว่าแบงค์ไม่ต้อง อยู่กับไอ้สังคมเร็วๆนี้แล้วนะ คือ เขาเสียชีวิตฉันก็รู้สึก ว่า แบงค์มันก็ไม่ต้องดิ้นรนหาอะไรแล้วไง คนปกติเรียนจบปริญญายังเลี้ยงดูยายเลี้ยงดูพ่อแม่ไม่ได้เลยไอ้นี่เด็กปัญญาอ่อนนี่ไม่ได้เรียนหนังสืออะพวกมึงไปทำกันมันได้ยังไง ยังไงหัวใจมันก็ประเสริฐกว่าคนอื่นใช่ไหมอย่างเราเนี่ยเลี้ยงแม่เลี้ยงยายเรายังเลี้ยงไม่ค่อยไหวเนาะ
ค่ะ
แล้วเป็นมึงมึงจะยอมมะเพื่อจะซื้อเป็ดพะโล้ให้ยายมึงจะยอมให้ใครมากระทืบมึงอย่างนั้นไม่ได้
ไม่ยอม
เรื่องนี้แบบขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะคะขอบคุณ ดร.ธรรมนัสด้วยนะคะแต่ไม่ว่าจะทดแทนด้วยตัวเงินเท่าไหร่ฉันก็ผู้หญิงแก่คนหนึ่งฉันก็มีลูกชายคนเดียว เงิน คือฉันกลัวว่าฉันเป็นยาย ถ้าเผาศพแบงค์ฉันก็ตามแบงค์ไปแล้วแหละถ้าฉันเป็นยายถ้าแบงค์เป็นลูกชายฉันฉันก็ไม่อยู่แล้วค่ะฉันคงอยู่ไม่ได้ ถึงจะจ่ายเงินไม่ต้องไปสัญญาว่าจะส่งเสียยายเดือนละเท่าไหร่เขาไม่อยู่รอเงินสกปรกพวกมึงหรอกมึงดูด้วยว่าหัวใจเขาสลายแล้วคนแก่อย่างนั้นกูก็แก่แล้วเนี่ย ถ้ามึงทำกับลูกกูเนี่ยลูกเราเกือบโดนแล้ว เนี่ยมันก็ซื้อหนมมามันก็แอบชวนน้องในแชท
แม่คะแล้วแม่จะมีโอกาสไปร่วมงานศพน้องแบงค์ไหมคะ
เดี๋ยววันเผายังไงก็ต้องไปอะค่ะ
ตอนนี้เหมือนเขาขุดไปยังสปอนเซอร์ที่เข้ารายการเยอะด้วยนะแม่
ก็ฉันบอกแล้วจะทำบุญทำทานทำกุศล ต้องหว่านเมล็ดพันธุ์เงินเราเนี่ยเหมือนเมล็ดพันธุ์บุญ หว่านลงไปในผืนดินที่มันเป็นเนื้อนาบุญถ้าใครสนับสนุนคนชั่วคุณบาปด้วยค่ะ ใช่ไหม ถ้าเราเลี้ยงโจรแล้วโจรไปทำร้ายคนอื่น เราบาปไหมที่เราเลี้ยงดูฟูมฟักโจร เลี้ยงดูคนชั่วคนโรคจิตให้มันไปทำกับลูกหลานคนอื่นแล้วลูกเราจะรอดไหม เวรกรรมมันออนไลน์ตอนนี้มันกะลียุคแล้วฉันเชื่อในคำสาปแช่งแล้วฉันเชื่อ แม้แต่คนที่ด่าฉันฉันยังไม่ได้ทำข่าวยังไม่ได้ฟ้องกลับมันก็รับผลกรรม แล้วฉันเชื่อในดวงจิตแบงค์เขาเกิดมาเป็นเด็กพิเศษแล้วเขาพิเศษในความสามารถไม่มีใครมีสิทธิ์ไปจบชีวิตเขาก่อนในวัยอันสมควรด้วย
แม่คะสมมติถ้าใน วันที่แม่ไปงานศพน้องแบงค์อะค่ะถ้ามีโอกาสได้เจอเบิร์ดแม่จะทำอะไรบ้างคะ
ไม่ เพราะเราไม่มีอำนาจจะไปทำ แต่ถ้าไม่มีกฎหมายควบคุม ฉันหยิบอะไรได้ ฉันจะฟาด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 ไปที่หัวมันให้สมองมันแตกออกมาฉันจะดูไข่กะโหลกมันสมอง จะดูว่ามึงสร้างด้วยอะไรมึงคิดได้ยังไงออกมาจากมันสมองถ้ามันไม่มีกฎหมายควบคุมไม่มีใครกลัวพวกมึงหรอก
แม่เห็นได้เห็นบ้านไหมที่เขาเปิดบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่งเห็นเพิ่งรู้
32 ล้าน
พอเบิร์ดเพิ่งมารับแม่นะ เบิร์ดเพิ่งมารับแม่
ตอนไหนแม่วันไหน
ตอนที่การเดินทางของพระจันทร์มาถึงที่นี่ เบิร์ดมา support มาจะเสนองานแต่แม่ไม่ไปช่องเบิร์ดแล้วไง
แม่คะแม่ได้ร่วมงานกับเบิร์ดแค่งานเดียวใช่ไหม
อ๋อใช่เพราะวันนั้น เขาโทรมาว่าว่างไหมแล้ววันนั้นเป็นวันที่เราเริ่มมีปัญหากับสามีแล้วเราไม่มีเงินเพราะเราต้องซื้อแบบพวกของให้ลูกหมารายวันน่ะ
เราก็เลยยอมไป
แม่คะแล้วก็นอกจากเนี้ยค่ะเท่าที่แม่ คุกคี มีคุกคีกับเบิร์ดบ้างแม่รู้อีกไหมคะว่ามันยังมีวีรกรรมอะไรอีกไหมที่แบบแม่แบบรู้มาแล้วแบบโหช็อกมาก
อันเนี้ยรู้แต่ว่า เขาจะมีคลิปลับ ของเพื่อนเขาทุกคนเลย คลิปแบบ love scene อะไรแรงๆแอบถ่าย แล้วเขาจะไว้เอาไว้ขู่พวก
เหมือนแบล็กเมย์อะ
อะไรแบบนั้นลูกชายมันเล่า คลิปนะโบ๊ทพี่เบิร์ดก็มีนะเขาก็ส่งให้ลูกชายดู คลิปนะโบ๊ทอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยงั้นแสดงว่าเขาก็ร้ายเหมือนกันนะคะ
ก็นะโบ๊ทวันนั้นพอรู้ว่าแม่จะไป ถ่ายคลิปกับเบิร์ดโบ๊ทก็โทรหาตีน้อยโบ๊ทโอนว่าบอกว่าอย่าให้แม่ไปเดี๋ยวมันวางยาแล้วมันถ่ายคลิปนะพอแม่ไปถึงแม่ก็บอกเฮ้ยไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ทมันเตือนเนี่ยไอ้เบิร์ดมึงทำอย่างนั้นหรอเพราะแม่เป็นคนแบบด่าเลยอย่างเงี้ยแม่เป็นคนแบบ ว่าเอ้ยเด็กผู้ชายเนอะเพราะเราเลี้ยงลูกชายเยอะแล้วบอกไอ้เบิร์ดเห็นไอ้โบ๊ท ไอ้โบ๊ทมันโทรเตือนเนี่ยว่าให้กูไม่ให้กูมาหามึงเนี่ยมึงวางยาแล้วถ่ายคลิปเลยเหรอมันก็ไม่จริงเลย เราก็นึกว่ามันอำกันเล่นแต่มันเป็นเรื่องจริงนะ วันนี้ใส่มันเป็นแบบนี้ แต่คลิปแบงค์โดน พวกเนี้ยแม่งงนะ คลิปแบงค์อะว่าของมันแข็งได้ไง มันมีอะไร ก็บ้านคลองเตยเพียวพังอยู่ในคลิปด้วยใช่ไหมมันไปเปิดโรงแรมกัน
แม่สุดท้ายฝากถึงคุณยายหน่อยค่ะ
ก็ แม่เข้าใจคุณยายเพราะแม่ก็มีลูกชายคนเดียว คือเราเข้าใจแล้วคุณยายดูลักษณะคุณยายเห็นไหม ทุกคำพูดของคุณยาย พวกฉันร้องไห้กันทั้งวันเลยค่ะ แล้ว ตอนนี้เป็นห่วงคุณกันจอมพลังต้องเข้มแข็งด้วยนะคะคุณกันก็คือ มันเป็นชีวิตนะ แล้วคุณยายก็ต้องเข้าใจ คือถ้าคุณยายไม่ไหวฉันก็เข้าใจไงถ้าเป็นฉันฉันก็ไปอยู่กับลูก แล้วคนพวกนี้มันจะรับกรรมยังไงเราไม่รู้แหละ แต่มันต้องทุกข์ทรมาน แล้วคุณยายไม่ต้องกลัวนะคะ หลานยายเจ้าแบงค์อ่ะเขาเป็นเด็กประเสริฐสุดแล้ว ถึงตอนเขาอยู่จะไม่มีใครรักเขาอะแต่ตอนนี้ทุกคนลุกมาปกป้องแบงค์ขอบคุณถึงความรักมันจะตามมาช้าไปอะ คือเราเข้าใจไง ว่า คนจะรักเรา เยอะๆเลย ตอนที่เราไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วแต่ก็ยังดี เราอยากบอกคุณยายว่า ยังไงทุกคนเป็นห่วงยายทั่วประเทศเลยค่ะเพื่อนอยู่ต่างประเทศยังดูโหนกระแสเมื่อวานเพื่อนอยู่แถวเยอรมันทั้งหลายประเทศมันยังอยู่กันไม่ได้เลยอย่ามีเรื่อง อุบาทอัปปีจังไรในประเทศไทยอีกได้ไหม อย่าทำอย่างนี้กับลูกหลานใครอีกเพราะพวกมึงก็มีลูกไง และยายไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ว่ายายจะตัดสินใจยังไงพวกเราเข้าใจยายค่ะเพราะฉันก็ยังไม่ไหวเลย แล้วฝากถึงคนดูข่าวแบงค์เลสเตอร์ทุกคน ว่าพวกมึงต้องเข้มแข็งด้วยนะเพราะกูก็ไม่ไหวเนี่ยเมื่อวานทำงานกินอะไรไม่ลงเลยอะวันนี้ก็เพิ่งกินได้นิดหน่อย ไม่น่าเชื่อเลย ว่าชีวิตเขาเจอหนักกว่าเราอีกอันนี้มีเรื่องเลิกกับผัวเรื่องโดนใส่ร้ายหูเป่าเลยอะไอ้แบงค์เจอหนักขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี 2568 แล้ว ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ แฟนๆ มีแต่สิ่งดีๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ไข้ แล้วก็ขอให้ เฮงๆ ปังๆ ทุกงวด
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top Dara และแฟนเพจ Facebook Top Dara ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ